คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ กับ สูตรโชควิ่งบนสูตรที่หนึ่งนะครับ ที่ในงวดที่แล้วนะครับ เข้าในตัวเลขนี้นะครับ เห็นไหมครับ แปด สอง สาม สี่ เข้ามาสองตัวแล้วครับ คือเข้ามาทั้งแปดและสามนะครับ เข้ามาสองตัวบนเลยนะครับ แปดและสามเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ ต้องมาดูในส่วนของสถิติมันก่อนนะครับ ว่าเขามีการเดินดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางคนมี user เก่าแล้วก็มี user ใหม่ที่เข้ามา รับฟังและรับชมด้วยนะครับ นะครับ จะได้ไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับ เริ่มผมดูแสดงให้เห็นตรงนี้ทั้งหมด เอ่อ เก้างวดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นกระดาษนะครับ ก็ลองดูตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ที่ออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า และ สอง สอง นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งครับ คูณด้วยสามนะครับ บวกด้วยนะครับ หลัก เอ่อ หลักหน่วยครับของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัว หน้าครั้งที่สองนะครับ คือเลขสองนะครับ ก็ใช้ ศูนย์ คูณ สาม ก็ได้ ศูนย์ นะครับ บวกด้วย ศูนย์ แล้วก็บวกด้วย สอง นะครับ ก็เป็น ศูนย์ บวก ศูนย์ แล้วก็บวก สอง ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ทดไว้ด้านหลังครับ ได้สอง ถูกต้องไหมครับ เอารวมก่อนได้สอง สอง บวก ศูนย์ ครับ สอง บวก ศูนย์ ก็ได้สองครับ ใส่สอง เห็นไหมครับ สอง บวกอีกสี่ครับ สอง บวกอีกสี่ก็เป็นหกครับ ใส่หก หกบวกหนึ่งครับ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งครับ เป็นแปด ได้ เอ่อ ตัวเลข สอง หก เจ็ด และแปด ครับ เราดูนะครับ สิบหก มิถุนายนครับ ออก แปด สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด ครับ แปด สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ตัวล่างออก สอง สี่ เห็นไหมครับ เรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็นำสิ่งนี้มาเห็นไหมเลขหกครับ เข้ามาหลักสิบ เลขเจ็ดครับ เข้ามาในหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ หนึ่ง หนึ่ง มิถุนายน หกสาม ครับ เรามาดู แปด สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ตัวล่าง สอง สี่ ครับ เลขห้าครับ อ่า หลักร้อยครับ ครับ หลักร้อยคูณด้วยสาม ห้า สาม สาม ห้า สาม ห้า สิบห้า ครับ สิบห้า สิบห้า บวกเก้าครับ แล้วก็บวกด้วยสองนะครับ แต่ละหลักเลยนะ นี้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยนะครับ หลักหน่วยครับ บวกด้วยหลักร้อยนะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกศูนย์ครับยี่สิบหกบวกศูนย์ก็ได้ยี่สิบหกใส่หกครับหกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ครับศูนย์บวกอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่งครับ บวกอีกหนึ่งก็เป็นสอง ได้ผลการคำนวณหกศูนย์หนึ่งและสองนะครับ เรามาดูนะครับสิบหกมิถุนายนออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดครับสองตัวล่างออก หกสี่นะครับเรามาดู เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งของ หลัก สิบบนเห็นไหมครับแถมมา ข้างล่างด้วยนะครับ ต่อมานะครับสิบหกมิถุนายนคำนวณต่อครับ ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดสองตัวล่างออกหกสี่ใช่ไหมครับ เราคำนวณครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสามเก้าสามเท่าไหร่ เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหก บวกด้วยแปดครับนี้หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งอ่าหลักหน่วยของสามตัวหน้าที่หนึ่งครับหลักร้อยของสามตัวหน้าที่สอง บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ครับก็เป็นสี่สิบเอ็ดมาเดิมใส่หนึ่งครับนำเฉพาะตัวเลขท้ายมาวางนะ บวกด้วยสี่คงที่ครับ บวกด้วยสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกอีกหนึ่งครับเป็นหกหกบวกหนึ่งครับเป็นเจ็ดได้หนึ่งห้าหกและเจ็ด หนึ่งห้าหกและเจ็ดครับหนึ่งกรกฎาคมหกสามครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปด สามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสามนะครับ เลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบบนครับเห็นไหมครับ หนึ่งกรกฎาคมครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างแปดสามครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสามนะครับสองสามสองหกบวกด้วยสองบวกด้วย ศูนย์นะครับในตำแหน่งเดิมนะ อันนี้อ่าหลักหน่วยของสามตัวหน้า นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับบวกกัน ได้เท่าไหร่เอ่ยผลรวมได้เท่ากับแปด แปดบวกศูนย์ครับแปดบวกศูนย์ได้แปดครับแปดบวกอีกสี่ เป็นสิบสองครับใส่สอง สองบวกหนึ่งครับเป็นสามสามบวกหนึ่งครับเป็นสี่ได้แปดสองสามและสี่ครับ แปดสองสามและสี่เรามาดูนะครับสิบหกกรกฎาคมออกอะไร ออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกแปดเจ็ดสามสองแปดหกสองตัวล่างออกห้าสาม ครับ เห็นไหมครับว่า เลขสองครับก็ตำแหน่งของหลักร้อยครับ เลขแปดครับเข้ามาตำแหน่งสิบนะครับ มาสองมาสองหลักนะครับ นี้เลขสามมันแถมมาข้างล่างนะครับ สิบหกกรกฎาคมครับ ออกห้าเจ็ดสามสองแปดหกสองตัวล่างห้าสาม หลักร้อยครับรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสามครับบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าที่หนึ่งครับบวกด้วย หลักร้อยของสามตัวหน้าที่สองครับ สามสองหกหกบวกศูนย์บวกห้า เป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ครับเป็นสิบเอ็ดครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกอีกสี่ครับเป็นห้า ห้าบวกอีกหนึ่งครับเป็นหก หกบวกหนึ่งครับเป็นเจ็ด ได้หนึ่งห้าหกและเจ็ดครับหนึ่งห้าหกและเจ็ดนะ หนึ่งสิงหาคมหกสามครับออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งครับห้าเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวล่างเก้าสองครับ เลขหนึ่งครับเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมเรามาดูต่อนะห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งครับสองตัวล่างเก้าสอง ครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสาม สาม สาม เก้านะครับบวกด้วยสามตัวหน้าที่หนึ่งครับหลักหลักหน่วยนะบวกด้วยหลักร้อยสามตัวหน้าที่สองครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าครับได้ผลรวมสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ครับเป็นสิบห้าเหมือนเดิมใส่ห้าครับห้าบวกอีกสี่ก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ครับศูนย์บวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดครับใส่หนึ่งได้ห้าเก้าศูนย์หนึ่งครับ ห้าเก้าศูนย์หนึ่งลำดับนะครับสิบหกสิงหาคมหกสาม ออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่ห้าแปดหนึ่ง สองตัวล่างแปดแปดครับลำดับเลขหนึ่งครับเข้ามาหลักหน่วยแล้วก็เข้ามาหลักสิบครับเข้ามาสองหลักเลย นะครับสิบหกสิงหาคมครับออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งครับสองตัวล่างออกแปดแปดคำนวณต่อครับ หลักอ่าหลักร้อยครับคูณสาม แปด สาม ยี่อ่าแปดหนึ่งแปดสองหกแปดสามยี่สี่ บวกด้วยสอง ยี่สี่ ยี่ห้า ยี่หก บวกอีกหกครับเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกศูนย์ สามสิบสองบวกสามสิบสองบวกศูนย์ก็ได้สามสองครับใส่สอง สองบวกอีกสี่ครับเป็นหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้สองหกเจ็ดและแปดครับ สองหกเจ็ดและแปด หนึ่งกันยายนหกสามครับออก เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างเก้าแปดครับ เลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยครับของรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสามครับเก้าเก้าเก้า อ่านะครับหลักร้อยครับเก้าเก้าเจ็ดนะหลักร้อยคือสาม เก้าสามยี่สิบเจ็ด นะครับบวกด้วย หลักหน่วยครับของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยห้าบวกด้วยหกครับเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น สามสิบแปด สามสิบแปดบวกศูนย์ครับได้สามสิบแปดเศษแปดครับแปดบวกสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สองครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ได้แปด สอง สามและสี่ครับ แปด สอง สามและสี่เราเข้ามาดูในงวดถัดมานะครับ แปด แปด สอง แปด สอง สาม สี่ สิบหกกันยายน สิบหกกันยายนหกสามครับออก สอง สี่ สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ หลักหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งครับคือ เลขศูนย์ครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากศูนย์คูณสาม ศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์ครับ บวกด้วยหลัก หลักหน่วยครับของสามตัวหน้าที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้า หลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่ สองนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะครับ ก็เป็นศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งก็ได้ผลรวมเป็นหนึ่งครับ ทดไว้นะครับ ผมทดไว้เห็นไหมทดไว้ อ่าหนึ่งบวกอ่าหนึ่งบวกศูนย์ครับ ก็ได้หนึ่งนะครับ อ่าหนึ่ง หนึ่งบวกอีกสี่ครับเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งครับเป็นหก หกบวกหนึ่งครับเป็นเจ็ด ได้หนึ่งห้า หกเจ็ดครับหนึ่งห้าหกเจ็ดตัวเลขใดจะมานะครับ อันนี้เป็น สูตรโชค อ่าโชควิ่งบนนะครับสิบอาสถิติมันเดินมารวมสิบแปดงวดนะครับ ไม่รวมงวดนี้นะครับ ไม่รวมงวดที่เราคำนวณไป ได้หนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ ก็สามารถเลือกนำมาไปใช้ได้นะครับ นี่สถิติที่มันเดินดีต่อเนื่องแต่งวดที่แล้วนะครับ มันเริ่มเดินแต่สิบหกพฤศจิกายนหกสองนะครับ นำมาไปพิจารณาร่วมกับสูตรอื่นๆนะครับ กรอบการตัดสินใจนำไปจับตัวเลข บางงวดก็มาสองนะ บางงวดก็มาหนึ่งบางงวดก็มาสองบางงวดก็มาหนึ่ง เห็นไหมครับ เราก็ต้องลองนำไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้นะครับ แต่ว่ามันเข้ามันเข้าคือมันเข้าจริงๆไง นะครับ อันนี้มันงวดที่แล้วมันเข้ามาทั้งนี้เลยอ่าหนึ่งกันยายนใช่ไหมอ่ะหนึ่งกัน หนึ่งกันยาหนึ่งกันหนึ่งกันยายนหก หนึ่งกันยายนหกสามมันจะเป็นตัวเลขแปดสองสามสี่ใช่ไหมที่เราดูกันอ่ะ แปดสองสามสี่ที่เราคำนวณไว้แปดสองสามสี่มันก็แปดมันก็จะมาเนี่ย ขออนุญาตนะครับอ่ะแปดนะเลขสามแล้วก็เลขสาม มาสองตัวเลย โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็งวดนี้ก็ได้หนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ก็จะเห็นครบในทุกสูตรของการคำนวณเลยนะครับ ฝากกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สวัสดีครับ